เขียนเอาหนึ่ง
สั่งนี่หยังก็ครับบ้านผมบ่ได้ยินครับ
อย่างเมียน้อยก้อยผัวหลวงพวงนมแม่มัน
โอ้ตายห่าเอ้ย สูงสู่พวกนมมันงัวน้อยได้บ่นอ มันเป็นเมนูหยังก็พี่ เป็นเมนู
มันเป็นเมนูสำหรับคนผักแข็งยังไงครับ
เออ อาหารประเภทเนี่ย
ครับ
คาดว่าแข็งตาย
เออได้มาแข็งตาย
ตาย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 ซื่อๆ เกียบสั่งตัวนี้
ผมมีข้อแม้
ครบทีมเลยมึง เนี่ยเสียห้องให้
สิ้นดี
ซีนดิบเสียห้องให้ตับกับซอยจุเนี่ย เป๊กไปแล้วเป๊กหนึง ให้ผมชิมกันเด้อ
เอาตัว
หามันบ่เสียบ เนี่ย
เอาแจกจานมันโอ้ยกะทิผมเลย
เอามันดิบเอา นี่แม่นี่
ว่า
เป็นไงครับคำแรก
มันครับ
นั่นบ่
มันดี
บ่กล้ากินดอกเดียวเอายาย่อมใจกัน
ไม่ใช่ซอมกินมันบ่แซ่บ
มือจุ่มเลย
กันย่อมใจเลยสิกาอยู่เด้
เดี๋ยวกันเอาข้าวเหนียวตั้งหน้าสุด
เบิ่ง
เอาเนี่ยขมๆมาน้ำอีกเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว
ตับตับ โอ้มา
โอ้
โอ้ยอ่ะ
เป็นไงครับครับเนี่ย
ยังไงมีแห้งจ้าป่ะ
หวาน นี่หมอเอิ้นตับหวาน
แม่แม่
พ่อ
พ่อตับหวาน
ปัดถามมาแนวคมอยู่กันมากหวาน อันนี้ส่วนใดครับนะ เสือร้องไห้
โอ้โห เสือร้องไห้นะ
ตอนนี้คนร้องไห้ เหนียว
อันนี้ระหว่างทางครับสิพากันกินข้าวแล้วก็สิไปกทม
มือเต้นเต้นไหล
มื้อนี้ได้ผู้ร่วมทางคนใหม่
โอ้
อันอ้วนคำสะอี
ขอไปน้ำเพิ่นนะครับเพิ่นไหวไปจัก
เราบ่เคยไปกรุงเทพฯจ้า
เป็นยังไงกรุงเทพสิเนี่ย
ไปยังไงวะเห็นแล้วว่าก็เลย
เคยไปตั้งแต่เป็นเบาแว้งพุ่น
อันนี้เสือสะดุ้ง อันนี้ผม
อันนี้สะดุ้งป่ะเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ทุกอย่างมาก
นี่ครับ
มีแต่สีงามๆครับ
มันเป็นเสือสะดุ้ง
ซ่อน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 
เพราะว่าสะดุ้งเลย
แจกซ่อนซ่อน เสือสะดุ้งนี่คือเสือห้องไห้อันดิบๆนี่แหละเอาไปล้วน
จานทำไมเอาเสือสวิงเด้อ สะดุ้งนี่เลย เป็นไงครับ
สดบีครับสดบี
โอ้โหนอนเลย
มาผมสดบีนะครับ
บีของผม
บีผมไม่ดีเลยนะ
ซ่อนซ่อนแกซ่อน
ซอกเอากันกูได้บอกกล้า
กูได้ใส่สองอัน
มาดม
เดี๋ยวมันเรือนนั่นอยู่สามอย่างแล้วตอนนี้ โอ้เสียสะดุ้งนี้ดีว่ะ
โอ้ยไอ้ดมคือเลยนี่ไหม
อันนี้เขาอยู่ร้านไหนก่อนครับ
ร้านในเสียงสีมันนุ่นสมบูรณ์
ครับ
อะไรนะ
สีสันเนี่ย
เขาห่อนๆเขาห่อน
เป็นแต่แซ่บครับ
โอ้ยันเนื้อมันสุกเลย
กินกับข้าวฮ้อนๆครับ
เขามันดาดเนาะ
ข้าวเหนียวฮ้อน
มันบ่แซ่บคนเจ้าจะเฝ้ากินเชื่อผมเลย ก็เอาพริกง่ายไป
โอ้ยคิดว่าอยู่เนี่ยก็ว่าจะเก็บอยู่
ต้องมีหมกพริกหน่วยครับกระเทียมเลยเนาะ
ว่าอยู่กับพริกมวยอยู่เฮียน
ดีก็ไปไหน
ว่าพี่ช่วยหรอ
เด็ดตัวเนี้ยว่ะ
เอาไปก่อนเอาลูกโดดนะ
ขนาดแถวก็มีแม่กินละ
ของมากกับเลือดเอาเลยเนาะ
เหลือเมนูยังครับอ่ะนะ
ต้มเดี๋ยวต้มเปื่อย กินลาบกินก้อยนี่ก็ผักกาดหิน
ผมนี่ชัดไปเนี่ยผม
เพราะว่าอันนี้มันจะไฟกว่า อะไรมันจะถ้าทอดมันจะเหนียวมันจะ
ทุกไรมันหยาบ ผมจนผมหมอก กินแบบผู้ดีเลยว่ะ กินแบบเมียงเก่ง ไป
เอาไปลูกโดดตัดเลย
ลำ
ผมกินหัวงอก
โอ้ย
ผมกินยางเดา
นักกังกินนั่นแล้ว
มาแล้ว
มาครับมาแล้ว ฮ้อนครับฮ้อน
เนื้อ เมนูมาต้มเปื่อย ใส่บักเฟือง ไม่ต้องใส่บักเฟืองกับใส่ไงเนี่ย
ขอใส่บักเฟือง
แมน
ฮ้อนครับไอออกเลยครับ
ไม่ต้องเตะเขาโตโตครับเพราะเขายิ่งดูโทษบ่ให้เขา
ครับ
ฮ้อนครับ
โอ้อันนี้ไม่หนาหนาวดิ
รสดีนี่เพียงว่ามาขมไหม
ได้โอ้
แล้วผมพี่บอกน้ำเนี่ยมันเผ็ด
โอ้มาแล้วเมนู
ผมยังไม่รู้ยังเดี๋ยวมัน จัดไป
นี่ขาดบ่ได้ครับ
นี่แหละก้อยนี่แหละก้อย
นี่แหละ
อ
ก้อยมุนื
ม
เดี๋ยว พิสูจน์ก่อน
นี่ครับ
ผมจนเอ็นโดค่ะ
โอ้บางสีสันเลยครับ
เนี่ย
โอ้เป็นไงครับ รสชาติ
ครับพริกตบได้เลย
ผมจนยังเดา
โอ้
นี่
ผมจนยังเดาครับ
เบิ้ง
เห็นไหม
นั่น แต่นั่งกันแล้วอยู่
การออก
เอามือกล่องลองกินได้มั้ยเนี่ย
ให้กินอยู่
กินเยอะ
เจ้ากินบัดนี้เจ้ากินบัดนี้
อ๋อครับแต่ที่ละ
เนี่ย จานลิ้นจานใช่จานอ้วน คุณยายจานหน่อยบรรลุสีเสียงกินแบบสตันเขากินยังไง โยนคืนละตีลังกากินเลยบอก
โอ้ จะยีอะไรอยู่นี้บ่เนี่ย
วันนี้ให้บ่ได้มา เนื้อแห้งกระแซบ
บอกแค่มา
ก้อย เสือสะดุ้ง
มันจะบอกแค่หรอ
เปื่อยอันนี้จุ เนื้อแห้งว้าวคักคักคัก
น้อยนายกไหม
อ่ะมาเด้อบัดนี้ที่กินเด้อบัดเนี่ย แซ่บๆครับแซ่บๆร้านไอ้เชียงสี วันนนสมบูรณ์ติดถนนมิตรภาพเด้อครับเด้อ
30 เดียว
ก็สิกินมามามาครับ ขอเวลากินกันบัดนี้มาพี่น้องมามามา
เขาว่าเรื่องนี้
บักแซ่บบักคัก